รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โห น่าหวาดเสียวจริง ๆ ครับ เห็นป้ายอันตรายแบบนี้ก็ต้องปฏิบัติตาม ไม่งั้นอาจจะโดนได้ครับ อ๋อลืมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ ผมอดัมแบรดชอนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ English Plaza รายการโทรทัศน์ที่จะนำเสนอภาษาอังกฤษที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายๆ ง่ายๆ ชิวๆ ไม่ต้องเครียด แล้ววันนี้รายการ English Plaza จะนำเสนอภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับการพูดเตือนให้ระวังอันตรายนะครับ จะมีคำไหนบ้าง ต้องติดตามชมในช่วง Let's Speak English. คำว่า danger พูดตามมาดามครับ danger ก็แปลว่าภัยหรืออันตรายนะครับ ใช้ในการเตือนนะครับ มีตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ป้ายนี้ก็อ่านว่า danger do not enter danger do not enter ระวังครับ เขตอันตรายห้ามเข้า โอ้โหอดัมโชคดีมากๆครับที่มีป้ายเตือนอันตรายด้วยนะครับ ไม่งั้นอาจจะโดนไฟฟ้าช็อคได้เลยครับ เมื่อกี้ป้ายบอกว่า danger danger ที่แปลว่าระวังอันตรายนะครับ do not enter do not ก็คืออย่านะครับ do not บางทีก็จะพูดย่อลงเป็น don't don't ก็อย่างที่บอกคืออย่า อย่า อย่าทำนะ แล้ว enter ก็คือเข้านะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว danger do not enter จึงแปลได้ว่า ระวังอันตรายห้ามเข้า Whoa. Danger do not enter เรามักจะเห็นคำว่า danger danger บนป้ายที่เตือนอันตรายนะครับ เช่นแบบนี้นะครับ Danger curves ahead. Danger curves ahead.
คำว่า curve ก็แปลว่าโค้งนะครับ เติม s ก็กลายเป็นโค้งหลายโค้งนะครับ Ahead ก็คือข้างหน้านะครับ Curves ahead ก็คือโค้งข้างหน้านะครับ ที่อันตราย Danger curves ahead โค้งอันตรายข้างหน้า Danger high voltage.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  คำว่า high แน่นอนก็แปลว่าสูงนะครับ ส่วนคำว่า voltage ก็เป็นหน่วยวัดไฟฟ้านะครับ ถ้า high voltage ก็แปลว่ามีกระแสไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นที่ไหนก็อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้นะครับ Danger high voltage. โอเค ท่านผู้ชมรู้จักคำว่า danger ที่แปลว่าอันตรายแล้วที่ใช้บนป้ายเพื่อที่จะเตือนอันตรายนะครับ แต่ถ้าเราจะใช้คำพูดที่จะเตือนเพื่อนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขา ก็จะใช้อีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือ look out. Look out ก็คือระวังนะ Look out. Look out. พอได้ยินคำนี้เนี่ยก็ต้องรีบมองไปรอบๆนะครับว่าจะมีเหตุอันตรายกำลังจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า หรือเพื่อนของเราก็ได้ Look out. ระวัง Look out. There's a motorcycle coming. Look out. There's a motorcycle coming. ระวัง มีรถมอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งมา Look out ก็แปลว่าระวังนะครับ There's a motorcycle coming ก็คือมอเตอร์ไซค์กำลังมานะครับ Coming ก็คือกำลังมา Motorcycle คือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ Look out. Look out. There's a motorcycle coming. Look out. There's a motorcycle coming. ระวังก็แปลว่า look out. Look out ใช้เตือนเพื่อนได้นะครับ Look out. There's a motorcycle coming. แน่นอนนะครับคำว่า motorcycle ก็เป็นคำทับศัพท์นะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ motorcycle แล้วคำว่า coming coming ก็คือกำลังวิ่งมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น look out. There's a motorcycle coming ก็คือระวังมีรถมอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งมา โชคดีจริงๆนะครับที่มีคนเตือนตะโกนด้วยคำว่า look out. Look out. อดัมจะได้ดูรอบๆนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับอดัม แล้วอดัมเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์กำลังมานะครับ เขาบอกว่า there's a motorcycle coming.
There's a motorcycle coming ก็คือมีมอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งมานั่นเองนะครับคำว่า coming ก็คือกำลังมานั่นเองนะครับ ส่วนคำว่า motorcycle motorcycle แน่นอนก็คือคำทับศัพท์นะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ motorcycle เพราะฉะนั้น look out there's a motorcycle coming. Look out there's a motorcycle coming จึงแปลได้ง่ายๆนะครับว่าระวังมีรถมอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งมานั่นเองนะครับ นอกเหนือจากสองคำนี้เนี่ยก็ยังมีอีกคำหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็คือ watch out watch out ใช้แทน look out ได้นะครับในการที่จะพูดเตือนคนอื่นนะครับ look out หรือ watch out ระวัง danger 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 อันตราย Look out look out ระวัง Watch out watch out ระวัง Watch out there's a bus coming. Watch out there's a bus coming. ระวัง มีรถเมล์กำลังวิ่งมา Watch out ก็แปลว่าระวังนะครับ โอ้โล่งอกโล่งใจนะครับค่อยยังชั่วอดัมรอดตัวมาได้ครั้งที่สามแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณคนที่เตือนมานะครับ เขาใช้คำว่า watch out watch out ระวัง there's a bus coming there's a bus coming มีรถเมล์กำลังวิ่งมานะครับ there's a bus coming มีรถเมล์กำลังวิ่งมาคำว่า bus bus ลงท้ายด้วยเสียง s ก็คือสอเสือหรือซอโซ่ bus bus อย่าเพิ่งออกเสียงว่า butt เพราะว่า butt แปลว่าก้น bus อันนี้ถูกนะครับ bus โอเค ท่านผู้ชมรู้จัก สามคำแล้วนะครับ ก็คือ danger อันตรายที่ใช้บนป้ายนะครับ look out look out ระวัง ระวัง แล้วก็คำว่า watch out watch out ระวัง look out กับ watch out ใช้แทนกันได้นะครับ ความหมายเดียวกันก็คือพูดเตือนออกไปนะครับ watch out look out ระวัง แล้วถ้าสมมติว่าเราพูดเตือนออกไปแล้ว เราก็มักจะเข้าไปถามต่อด้วยความห่วงใยว่า คุณเป็นอะไรหรือเปล่าใช่ไหมครับ ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้จะพูดว่าอะไรครับ เดี๋ยวไปชมเหตุการณ์จริงๆนะครับ Look out! There's a motorcycle coming. Look out! There's a motorcycle coming. ระวังมีรถมอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งมา Are you all right? Are you all right? คุณเป็นอะไรหรือเปล่า โอเคไหมครับ Yes, I am. Thanks. Yes, I am. Thanks. ผมไม่เป็นอะไรครับ ขอบคุณครับ อดัมโชคดีจริงๆนะครับที่มีคนเตือนนะครับว่ามีรถมอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งมานะครับ อดัมเอาตัวรอดได้ แล้วนอกจากนั้นเขาก็ยังมีความใจดีอีกนะครับที่จะมาถามต่อว่า Are you all right? Are you all right? คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคำว่า all right all right ก็มีความหมายเดียวกันกับคำว่า okay. Are you okay? Are you all right? ใช้แทนกันได้นะครับ ก็แปลว่าคุณโอเคไหม คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้ามีคนถามแบบนี้ก็ต้องตอบว่า Yes, I am all right. Yes, I'm all right. แล้วตามด้วยคำว่า thanks ที่เป็นการขอบคุณที่เขาถามนะครับ Yes, I'm all right. Thanks. ฉันไม่เป็นอะไรขอบคุณ Look out, there's a motorcycle coming. Look out, there's a motorcycle coming. ระวังมีรถมอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งมา Are you all right? Are you all right? คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณโอเคไหม Yes, I'm all right. Thanks. Yes, I'm all right. Thanks. ผมไม่เป็นอะไรครับ ขอบคุณครับ Watch out, snake! Watch out, snake! ระวังงู Are you all right? Are you all right? คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณโอเคไหมครับ Yes, I'm all right. Yes, I'm all right. ผมไม่เป็นอะไรครับ I was just startled. I was just startled. ผมแค่ตกใจครับ เขาไม่ได้เตือนอย่างเดียวนะ เขาก็มาถามต่อด้วยว่า Are you all right? Are you all right? คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณโอเคไหมใจดีจริงๆครับ อดัมก็เลยตอบกลับไปว่า Yes, I'm all right. Yes, I'm all right. ผมไม่ได้เป็นอะไรนะ I was just startled. I was just startled. ผมแค่ตกใจเฉยๆ คำว่า startled startled ก็แปลว่าตกใจนั่นเองนะครับ Watch out, snake! ระวังงู Are you all right? คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณโอเคไหม Yes, I'm all right. ครับ ผมไม่เป็นอะไรครับ I was just startled. ผมแค่ตกใจครับ หลังจากที่อดัมเจอเหตุการณ์เฉียดความตายมาหลายรอบแล้วเนี่ย อดัมรู้สึกขวัญกระเจิงจริง ๆ ครับ อดัมก็ดวงดีเนาะ มีคนเตือนตลอดครับ ทีนี้อดัมต้องขอตัวไปขอบคุณเขาบ้างครับ แล้วระหว่างเวลาที่อดัมไปขอบคุณเขาเนี่ย ท่านผู้ชมก็จะมีโอกาสที่จะชมช่วง English in the Movies ก็คือคลิปหนังจาก Hollywood Hollywood นั่นเองนะครับ มาแล้วนะครับช่วง English in the Movies ช่วงที่ท่านผู้ชมจะได้ไปดูคลิปหนังที่เราเตรียมมานะครับ ซึ่งวันนี้คลิปหนังที่เราเตรียมมาก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการเตือนถึงอันตรายนะครับ เขาจะพูดว่ายังไงกันครับ ไปดูกันเลย
Okay, we just need to move quickly, but carefully. Lizards have incredible hearing and an acute sense of smell.
Don't take another step.
Papa, be careful.
Don't worry, honey.
In two weeks, we'll contact the authorities to pick us up, and in three weeks, we'll be on the cover of Time magazine. <laughs>
Guys, we got a problem.
What are you talking about?
I'm the only one who can fit in there.
No way. It's too dangerous.
It's really sweet, but I don't need your permission.
I think we got no choice. The quickest way.
Yeah, he's right. I'm in.
Yeah, but let me warn you. The heart of this island.
Don't worry. I got something special for you.
Be careful.
Is that anywhere near Ohio?
<laughs> It's two thousand miles away. Look, you don't need to worry about any earthquakes here.
ดูแล้วไม่น่าจะรอดใช่ไหมครับ แล้วบทสนทนาเนี่ยมีอะไรบ้าง เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปดูฉากเต็มๆนะครับ
Okay, we just need to move quickly, but carefully. Lizards have incredible hearing. Okay, we just need to move quickly, but carefully. Lizards have incredible hearing.
Papa, be careful. Papa, be careful.
อดัมยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้ท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับว่านักแสดงพูดว่าอะไรครับ
Guys, we got a problem. Guys, we got a problem.
No way. It's too dangerous. No way. It's too dangerous.
Let me warn you. Let me warn you.
Be careful. Be careful.
วันนี้อดัมตกอยู่ในท่ามกลางเหตุการณ์อันตรายที่ทำให้อดัมตื่นเต้นมากๆ พอดูหนังแล้วก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลย ในหัวของอดัมมีแต่คำว่า danger look out watch out จำสามคำนี้ได้ไหม ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าในช่วงต่อไปช่วง Let's Chat เราจะทบทวนคำศัพท์กันนะครับ ไปดูกันเลย Danger, curves ahead. Danger, curves ahead. Danger, high voltage. Danger, high voltage. Look out, there's a motorcycle coming. Look out, there's a motorcycle coming. Are you all right? Are you all right?
Yes, thanks. Yes, thanks.
Watch your head. Watch your head.
Thanks. Thanks.
Watch out, dogs. Watch out, dogs. Are you all right? Are you all right?
Yes, I'm alright. I just feel startled. Yes, I'm alright. I just feel startled.
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราต้องคอยเตือนตัวเองไม่ให้ประมาท เพราะว่าอันตรายเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ เราต้องระวังไว้นะครับ แล้วสามคำที่เราแนะนำไปที่สำคัญคือ danger danger watch out watch out แล้วก็ look out look out จำได้ใช่ไหมครับ ต้องจำไว้นะครับ จะได้เอาไปใช้กับชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ เห็นไหมครับ รายการ English Plaza ทำให้ภาษาอังกฤษง่ายขึ้น แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ จะมีเรื่องราวมาให้ฝากกันอีกนะครับ ในรายการ English Plaza เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ